มวยคู่ค้ำของรายการศึกวันทรงชัยครับจากสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับมาดูปากกาเหล็กต่อหลักสองเจอกับมรกตคมสายไหมครับ ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับชุมพลอินตายศกรรมการผู้ชี้ขาด มรกตนี่ได้ช่วงได้ยาวนะครับ ตีเข่าซ้ายครับมรกต มรกตคมสายไหมหรือว่ามรกตมรัตนบัณฑิต ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มรัตนบัณฑิตด้วยครับเดินเข้าหาครับ ปากกาเหล็กก็พี่ชายของกิ่งซางเล็ก ก็ทะลุเป็นมวยเงินแสนด้วยกันแล้วทั้งคู่นะครับ ศึกวันทรงชัยครับสิบสามกรกฎาคมครับ ยอดนี่ทะลักสองล้านบาทครับ กดแขนและตีเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายครับ เสียบซ้ายไปครับกรรมการแยกครับ ยกสามปากกาเหล็กต่อห้าสี่ครับ เตะซ้ายหน้าครับปากกาเหล็กเสียบเข่าขวาครับเสียบเข่าซ้ายครับมรกต ตีเข่ามรกตโอ้โหเจอศอกซ้ายของปากกาเหล็กครับ เจาะยางครับเอาหมดยกครับ คนเยอะจริงๆครับ ยกสี่ครับปล่อยตัวมาครับปากกาเหล็กต่อห้าสามครับ ก็ขยับไปอีกหนึ่งกิ๊ก แค่หนึ่งกิ๊กนะครับมากกว่านี้วุ่นวายเลยครับ กรรมการชุมพลครับแยกออกมาครับ มวยคู่นี้ส่วนใหญ่จะเล่นกันที่วงในครับเอาเสียบเข่าเสียบขวามามาเสียบซ้ายคืน ตีขวาครับปากกาเหล็ก หาเหลี่ยมตีตีขาขวาครับมรกตฟันศอกครับปากกาเหล็ก ต้องมีความหลากหลายหน่อยครับทางด้านของมรกตเอาแทงขวาไปแต่ว่ามั่นใจครับวันในนี่เอาอยู่ครับ คือปากกาเหล็กก็มวยเข่าอะครับ แต่ว่าวันนี้มีศอกมาเสริมแล้วก็มีแข้งครับนี่ครับศอกซ้ายครับตีเข่าเอามีหมัดมาด้วยครับ แต่ว่ามรกตฟัดไปเรื่อยครับ เคยได้อัดฉีดหลักห้าแสน หกหมื่นมาแล้วนะครับที่รังสิตครับ ทางด้านของเจ้าปากกาเหล็กคนนี้ครับ นัดเดียวนะครับเสียแขกแจกห้าแสนหกครับ ตีเข่ามา ตีเข่าซ้ายครับมรกตโดยรัดฟัดไปเรื่อยครับอย่าหมดเชียวนะครับเอาเด้งตีขวาครับ อืมลูกพยายามของมรกต รู้เข่ารู้เราแล้วครับ มรกตฟัดไปเรื่อยโอ้โหเทครับโอ้โหล้มบ่อยๆไม่ดีครับทางด้านของปากกาเหล็ก เอาหมดยกสี่ครับดูฮะ โอ้ตลาดหลักทรัพย์นี่เปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะครับ มรกตต่อ หกหนึ่ง ครับ แล้วก็ก่อนปล่อยตัวนี่ก็แหมไหลรองไหลคนรองเยอะนะครับก็เหลือต่อแค่ สองหนึ่ง เอาละครับฟัดคืนครับทางด้านของปากกาเหล็ก แต่ว่ามรกตไม่ยุ่งด้วยแล้วนะครับ นะครับออกมาคุมครับแทงเข่าครับแล้วก็รัดอัดงัดศอกครับปากกาเหล็ก เคยได้อัดฉีดห้าแสนหกนะครับ วันนี้เสียแขกคนเดิมนะครับแจกแสนแปดครับถ้าเกิดพลิกได้ครับ แต่วันนี้เป็นมรกตครับ มีหมัดมาครับทางด้านของ ปากกาเหล็กเอาตีเข่าขวาครับ มรกตป้องกันไว้ก่อนเอาเวียง ถีบไปครับมรกต ตีเข่าครับ เด้งตีขวาครับปากกาเหล็ก ต้องโต้ครับ คือตัวเองก็ต่อไม่ไกลต่อไม่แพงครับมรกต กระแทกหมัดซ้ายไว้ เตะขวามาครับ เตะขวาครับเต็มชายโครงแต่ว่าอืมเกือบล้มไป จากนั้นไม่เข้าครับหมดยกครับ อืม หมดยกสุดท้ายครับครบห้ายกนี้ปากกาเหล็กต่อ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะไปครับปากกาเหล็กครับ สุวิทย์กาลีชิตแล้วก็บรศักดิ์ภักดีคำนะครับให้ปากกาเหล็กชนะ สี่เก้า สี่แปด ส่วนนรงค์ธนจันทร์ให้มรกตชนะ สี่เก้า สี่แปด ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับรับอาชีพแสนแปด